ลดน้ำหนักนะครับ ยี่สิบ กิโลใน หนึ่ง เดือนด้วย ห้า เทคนิคนี้นะครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องเทคนิคการลดน้ำหนักแบบรวดเร็วสุดๆครับ ลดน้ำหนักนะครับ ยี่สิบ กิโลใน หนึ่ง เดือนนะครับ ด้วย ห้า เทคนิคนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าทำตามได้ทันทีและไม่ยากอย่างที่ท่านคิดแน่นอนครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ คราวนี้ครับ ผมขออนุญาตสรุปนะครับ ลดน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลใน หนึ่ง เดือนนะครับ ด้วย ห้า เทคนิคนี้ครับ และทำตามได้ทันทีแถมง่ายมากๆด้วยครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่า มีคนถามเลยครับบอกว่าโม้เปล่าจริงเปล่าต้องกินยาเปล่าผมบอกเลยครับท่านยิ่งกินยายิ่งอ้วนยิ่งกินผงชงเนี่ยตอนแรกอาจจะลดหลังๆก็อ้วนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับดังนั้นแล้วเทคนิคที่ผมจะมาสอนวันนี้นะครับไม่มีอาหารเสริมไม่มีผงชงมีแต่ตัวท่านความตั้งใจและความรู้ท่านก็สำเร็จได้ง่ายๆนะครับมีคนในคลาสนะครับเป็นนักเรียนในคลาสนี่แหละ เยอะแยะเลยนะครับเพราะในคลาสเนี่ยก็พันกว่าคนนะแล้วก็มีนักเรียนเนี่ยที่แบบ น้ำหนักเป็นร้อยเนี่ยเขาสามารถลด ยี่สิบ กิโล สามสิบ กิโลนะครับภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยไม่ใช่แค่คนสองคนนะเป็นสิบคนก็ทำได้ถ้ามีคนทำได้ท่านก็ทำได้ครับโอเคครับเทคนิคข้อแรกนั่นก็คือการทาน ketogenic diet หรือ low carb high fat diet นั่นเองครับการทานแป้งต่ำครับเป็นหนทางอันดับหนึ่งเลยครับที่จะลดน้ำหนักได้รวดเร็วที่สุดถ้าถามผมว่า วิธีการ diet แบบไหนที่จะทำให้ท่านลดน้ำหนักได้รวดเร็วที่สุดแถมมีสุขภาพดีแบบสุดๆผมขอตอบเลยครับว่า ketogenic diet นะครับเป็นวิธีการลดน้ำหนักที่ดาราระดับโลกเลือกใช้พวกดาราฮอลลีวูดนะครับเขาก็ต้องเลือกของที่ดีที่สุดในโลกอยู่แล้วถูกต้องป่ะใช่ไหมอ่าแล้วเขาเลือกอ่ะเราเราก็ไม่ต้องคิดมากเราก็เลือกตามซึ่งผมก็เลือกนะครับแล้วผมก็ศึกษามาว่าเฮ้ยมันเจ๋งจริงๆไม่ใช่แค่ลดน้ำหนักสุขภาพต่างๆก็ดีขึ้นด้วยแต่ต้องทานให้ถูกต้องนะครับส่วนใหญ่อ่ะทานผิดกันพอทานผิดกันก็ไปบอกว่าเขาไม่ดีเพราะศึกษาไม่ดีมีความรู้ไม่ถึงนั่นเองนะครับอันตรายมากๆนะครับทานอย่างถูกต้องทานอย่างมีความรู้นะครับทุกอย่างต้องใช้ความรู้เหมือนเรียนหนังสือเหมือนทำงานนะครับการทานอาหารก็เช่นกันไม่ใช่สักๆแต่ทานไปมั่วๆอย่างเงี้ยมันก็เหมือนทำงานไปมั่วๆไม่เรียนหนังสือเพราะนั้นก็อันตรายนะครับมาต่อกันข้อที่สองครับนั่นก็คือการทำ intermittent fasting นั่นเองนะครับการทานสลับหยุดทานนะครับอันนี้มีคนเข้าใจผิดเยอะนะครับว่าผมให้ไปอดอาหารนู่นนี่บอกไม่ใช่นะครับเขาเรียกการทานสลับหยุดทานก็คือช่วงที่ไม่ควรทานท่านก็ไม่ควรจะไปทานอะไรนะฮะมันไม่จำเป็นนะฮะอย่างผมเนี่ยทำ intermittent fasting สิบหกทับแปดนะครับหมายความว่าผมจะทานข้าวเช้าให้สายหน่อยสัก สิบโมงเช้าข้าวเที่ยงผมก็ไม่ทานลืมมันไปซะแล้วก็ไปทานข้าวเย็นสักหกโมงเย็นนะครับหลังจากนั้นผมก็ไม่ทานอะไรนะครับ ก็นอนและสี่ทุ่มซึ่งก็มันเป็นชีวิตคนปกติอ่ะไม่ได้มีอะไรก็กินข้าวเช้าสายหน่อยแค่นั้นเองแล้วก็ลืมกินข้าวเที่ยงนะครับแบบนี้ก็ทำ intermittent fasting สิบหกทับแปด อยู่แล้ว ช่วงที่อาจจะมีช่วงตีห้าผมตื่นทุกเช้าตีห้าไม่ได้ใช้นาฬิกาปลุกเนี่ยผมอาจจะกินกาแฟดำนิดหน่อยนะซึ่งพวกนี้นะฮะถ้าไม่มีแคลอรี่ไม่มีสารทดแทนความหวานกินได้เลยครับในช่วงทำ intermittent fasting ช่วง fasting เนี่ยสบายๆเลยนะครับน้ำหนักลดเร็วมากสุขภาพดีมากผิวพรรณดีมากไม่มีผิวส้มนะครับใครอยากลดน้ำหนักไม่มีผิวส้มผิวหนังเต่งตึง intermittent fasting บวก ketogenic diet คือที่สุดของนิพพานแล้วครับผมบอกเลย <laughs> ชอบมากนะครับแล้วก็ทำอยู่ตลอดแล้วนักเรียนในคลาสพันกว่าคนเนี่ยโอ้โห ผอมหุ่นดีบางคนเนี่ยซิกแพคลอยมาเลยออกกำลังกายนิดเดียวยอดเยี่ยมมากๆนะครับโอเคครับมาต่อกันเทคนิคข้อที่สามนั่นก็คือ no more snack ครับไม่ทาน snack คนสุขภาพดีไม่จำเป็นต้องทานขนมจุบจิบไม่ต้องทาน snack ครับวันหนึ่งไม่เกินสามมื้อนะครับถ้าให้ดีสองมื้อก็พอนะครับยิ่งท่านทานบ่อยเท่าไหร่ยิ่งมีการกระตุ้นอินซูลินมากเท่านั้นกระตุ้นอินซูลินมากเท่าไหร่ดื้ออินซูลินมากเท่านั้นดื้ออินซูลินมากเท่าไหร่ร่างกายเลิกเผาผลาญไขมันมากเท่านั้นและก็เสี่ยงเบาหวานแบบสุดๆเสี่ยงหลอดเลือดอุดตันแบบสุดๆเสี่ยงไตวายเรื้อรังแบบสุดๆความดันเบาหวานไขมันมาทุกอันเพราะฉะนั้นแล้วระวังภาวะดื้ออินซูลินจากการทานบ่อยๆคนสุขภาพดีทานวันละ สองถึงสาม มื้อพอนะครับสามมื้อคือสูงสุดนะครับโอเคครับมาต่อเทคนิคข้อที่สี่ครับนั่นก็คือเลือกทานอาหารโปรตีนจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับโปรตีนที่สังเคราะห์โปรตีนที่เป็นผงชงหรือว่าเวย์โปรตีนผมแนะนำสำหรับผู้ป่วยนะครับที่ทานอาหารไม่ได้สำหรับคนปกติแล้วท่านมีโปรตีนให้ทานเยอะแยะทานอย่างพอดีทานอย่างพอเพียงมื้อละหนึ่งฝ่ามือนะครับวันหนึ่ง สองถึงสาม ฝ่ามือนะครับถ้าไข่ก็เทียบสามฟองกับหนึ่งฝ่ามือไข่นี่วันหนึ่งทานได้นะครับ สามถึงห้า ฟองก็ทานได้ไม่ต้องกลัวคอเลสเตอรอลสูงครับคอเลสเตอรอลสูงจากอาหารเพียงนิดเดียวแต่จะสูงจากร่างกายของท่านนั้นไม่ดีต่างหากครับร่างกายตอบสนองไม่ดีคอเลสเตอรอลก็เลยสูงนะครับไขมันเลวก็เลยสูงนะครับโอเคครับมาต่อกันสุดท้ายข้อที่ห้าครับนั่นก็คือการเล่น weight training ผมแนะนำให้เล่น weight training โดยเฉพาะช่วงขากับก้นเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อครับกล้ามเนื้อตรงนี้สำคัญมากๆและจะทำให้ท่านลดน้ำหนักได้รวดเร็วสุดๆนั่นเองครับ